นี่คือเศษซากของบางส่วนของแบตเตอรี่ที่ใช้งานไม่ได้ ตอนนี้มันก็เป็นเพียงแค่ตะกั่วหนักๆเอาไว้ชั่งกิโลขาย ท่านผู้ชมครับในการนำเอาระบบโซล่าเซลล์เข้ามาใช้เป็นพลังงานทดแทนนั้นต้องลงทุนสูงมากครับ และส่วนที่ทำให้ต้นทุนสูงก็คือแบตเตอรี่ แผงโซล่าเซลล์อาจจะใช้งานได้ สิบถึงยี่สิบ ปี แต่แบตเตอรี่นั้นใช้งานได้ สอง ปี ผมกำลังพูดถึงแบตเตอรี่แบบทั่วๆไปนะครับ เรียกว่าแบตตะกั่วกรดก็คือแบตแบบที่ใช้กันอยู่ในรถยนต์ แบบนี้โดยเฉลี่ยประมาณ สอง ปี ดูแลดีๆหน่อยอาจจะถึง สาม ปี ขาดการดูแลลืมเติมน้ำกลั่นอาจจะเหลือปีเดียว เพราะฉะนั้นทุกๆ สอง ปี ทุก สาม ปี เราจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ หนึ่ง ชุด เปลี่ยนไปแบบนี้หลายคนจึงเปลี่ยนไปใช้เป็นแบตเตอรี่ชนิดใหม่ที่เรียกว่า แบตเตอรี่ลิเธียมที่ผมถืออยู่เนี่ยก็คือแบตเตอรี่ไอออนฟอสเฟตที่ได้รับความนิยมมากในขณะนี้ในวงการโซลาร์เซลล์แต่ที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมอีกชนิดหนึ่งครับแบตเตอรี่ลิเธียม NMC นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้มันจะกลายเป็นความหวังใหม่เป็นตัวเลือกใหม่ที่น่าสนใจของระบบโซลาร์เซลล์วิดีโอวันนี้ผมจะทดลองประกอบขึ้นมาสักหนึ่งชุดนะครับเพื่อที่จะใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์ที่บ้านผม ที่ขนาด แอมป์อาวเท่ากันก็คือ หนึ่งร้อย แอมป์อาว แบตเตอรี่ NMC เนี่ยจะหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโล อันนี้จะหนัก หนึ่งจุดแปดแปด กิโล ประมาณ สองขีด สองร้อย กรัมที่แตกต่างกันนะครับ ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมาก ที่แตกต่างกันมากก็จะเป็นโวลต์ครับ NMC นี่คือ สามจุดเจ็ด โวลต์ แต่ว่า ของลิเธียมไอออนฟอสเฟต สามจุดสอง โวลต์ พอเราทำเป็นชุด สิบสอง โวลต์ แบบนี้ใช้ สาม ก้อนนะครับ สาม ก้อนเมื่อมาต่ออนุกรมกันเนี่ย มันจะได้ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มันใกล้เคียง สิบสอง แต่ถ้า สี่ ก้อนมันจะกลายเป็น สิบสี่จุดแปด มันเกิน สิบสอง ไปเยอะนะครับ เวลาระบบชาร์จต่างๆจะมีปัญหาก็เลย ก็เลยใช้เพียงแค่ สาม ก้อน แต่ถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยจะใช้ เจ็ด ก้อนมันจะใกล้เคียงกับ ยี่สิบสี่ มากกว่า เพราะว่าถ้าใช้ หก ก้อนเนี่ยมันจะห่างมันจะน้อยไปนะครับ จึงประหยัดแบตได้ หนึ่ง ก้อน ถ้าเทียบกับแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่ต้องใช้ สี่ ก้อนในระบบ สิบสอง โวลต์ แปด ก้อนในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ทำให้ประหยัดไปได้ หนึ่ง ก้อน ทีนี้มาดูราคา อันนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แพงกว่านิดหนึ่ง ราคาที่ผมพูดถึงคือราคาที่หาซื้อได้ทาง เว็บออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ลิงก์ต่างๆที่เกี่ยวกับร้านขายแบตพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอามาแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านก็จะได้ไปเช็คไปเปรียบเทียบไปหากันได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะเทียบราคาแบตเตอรี่ของแบต ลิเธียมกับแบตน้ำตะกั่วกรดหรือว่าแบตรถยนต์ แบบฟอสเฟตถ้าใช้ สิบสอง โวลต์ใช้ สี่ ก้อนก้อนละประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท คูณ สี่ ก็คือ ห้าพัน บาท ต้องบวกด้วยอุปกรณ์อีก สอง ตัวก็คือตัวที่ผมถืออยู่เขาเรียกว่า บี เอ็ม เอส มีหน้าที่คอยตรวจวัดแรงดันแต่ละเซลล์ถ้ามีการใช้งานจนมากเกินกว่าพิกัด เกินกว่าข้อกำหนดมันจะตัดหยุดการใช้งาน ถ้ามีการชาร์จไฟจนเต็มแล้วยังมีชาร์จอีกมันก็จะหยุดก็คือเป็นตัวปกป้องแบตเตอรี่นะครับ นี่คือจุดต่างของแบตลิเธียมก็คือจะต้องมีอุปกรณ์ บี เอ็ม เอส และก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า Active Balance เป็นตัวเกลี่ยไฟ เป็นทำหน้าที่เอาไฟจากเซลล์ที่สูงกว่าเนี่ยมาเกลี่ยให้กับเซลล์อื่นที่ไฟยังยังไม่เต็ม ซึ่งทำงานคู่กันก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ลิเธียม เพราะฉะนั้นจึงต้องบวก สอง ตัวนี้เข้าไปนะครับ สี่ ก้อนก็คือ ห้าพัน บาท ต้องบวกด้วย บี เอ็ม เอส สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็บวกด้วย Active Balance สามร้อย บาท ถ้ารวมราคาของทั้งเซ็ตก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต และถ้าเป็นแบต เอ็ม เอ็น ซี นะครับ ในระบบ สิบสอง โวลต์ใช้เพียงแค่ สาม ก้อน ก้อนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยเฉลี่ยแล้วจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ ทั้งหมด สาม ก้อน สี่พันห้าร้อย บาท บวกด้วย บี เอ็ม เอส นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท ทั้งหมด สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ผมไม่ได้เอาราคาของ Active Balance ใส่เข้าไป เพราะว่าการใช้งานบางกรณีที่ไม่ได้ดึงไฟโหด ไม่ได้ใช้งานแอมเยอะๆ เราใช้เพียงแค่ บี เอ็ม เอส ก็พอนะครับ แต่ต้องเป็น บี เอ็ม เอส ที่โวลต์เท่ากับของ NMC มาใช้ร่วมกันไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นราคาทั้งเซ็ตเนี่ยก็ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท แบตน้ำ ที่ ร้อย แอมป์อาวร์ เนี่ยราคาประมาณ สองพัน บาท ถ้าเป็นยี่ห้อ โนเนม ที่เราไม่ค่อยรู้จัก ถ้าเป็นยี่ห้อดีๆ น่าเชื่อถืออาจจะ สามพันห้าร้อย บาท อันนี้แพงกว่าเกือบ สอง เท่า แล้วทำไม คนถึงเปลี่ยนจากแบตน้ำมาใช้แบตลิเธียม ต้องเทียบที่อายุการใช้งานครับ แบตน้ำหรือว่าแบตตะกั่วกรดรถยนต์มีอายุการใช้งานที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย รอบ หนึ่งวันเราชาร์จไฟกลางคืนเราใช้งานนั้นหนึ่งรอบ หนึ่งวันก็คือหนึ่งรอบ แบตรถยนต์จะใช้ได้ประมาณ สอง ปี แต่ถ้าเป็นแบต แบตที่เป็นแบตลิเธียมนะครับรอบการใช้งานนั้นอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบแบบอย่างต่ำนะครับถ้าบางบริษัทที่เขาผลิตมาเนี่ยเขาเคลมว่าเขาได้ถึง หกพัน เจ็ดพัน รอบแต่ว่าผมไม่เอาค่านั้นมาใช้เพราะว่ามันเป็นค่าที่เขาทดสอบกันในห้องแลบด้วยอุณหภูมิด้วยการใช้งานตามที่จุดที่เขาคิดว่าดีที่สุดเหมือนอย่างรถยนต์ที่ เคลมไว้ว่าสามารถวิ่งได้ ยี่สิบห้า กิโลลิตรแต่ว่าพอเราวิ่งจริงๆไม่ถึงเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เขาทดสอบในสภาวะที่เขาควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวเลข สองพัน ถ้าเอา สองพัน รอบแล้วหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า รอบในหนึ่งปีเนี่ยมันจะได้เท่ากับห้า ห้าเท่าก็คือ ห้า ปีกว่า นั่นก็คือ มีอายุการใช้งาน มากกว่า สอง เท่าครึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยถ้าเป็นแบตรถยนต์เนี่ยเราชาร์จเข้าไปสมมติว่าชั่วโมงละ ห้า แอมป์ วันละ ห้า ชั่วโมง ห้า ห้า ยี่สิบห้า แอมป์แล้วเราหวังว่าคืนนั้นเราจะใช้ ยี่สิบห้า แอมป์นั้นกลับเข้ากับหลอดไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทำไม่ได้นะครับมันมีขีดจำกัดของแบตรถยนต์อยู่ว่าคุณไม่สามารถที่จะดึงไฟไปใช้ได้ทั้งหมดมันดึงได้บางส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นค่า ดี โอ ดี สำหรับแบตลิเธียม มีค่าที่เอาไปใช้งานเนี่ยสูงกว่าสูงกว่าแบตรถยนต์เป็นสองเท่า สามารถที่จะทดแทนแบตเตอรี่รถยนต์ที่มีขนาด สองร้อย แอมป์อาวร์ได้ในขณะที่เราใช้แบตลิเธียมเพียงแค่ หนึ่งร้อย แอมป์อาวร์ยิ่งถ้าใช้แบตที่เป็น NMC ยิ่งประหยัดกว่าขึ้นไปอีกนะครับนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ นำมาบอกกล่าวนำมาเล่าให้ฟังกันครับ ผมเอาเศษไม้ที่พอมีอยู่ที่บ้านนะครับเป็นไม้ ที่ มีความหนาประมาณสักสิบหกมิลเอามาตัด ตัดเป็นทำเป็นกล่องทำเป็น กระบะแล้วก็ปิดด้านท้ายนี้ด้วยไม้อัดที่มีความหนาขนาดสิบมิล เพื่อที่จะทำเป็นกล่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ นี่เป็นสายที่จะต่อกับ บี เอ็ม เอส ผมเอาแผ่นยาง หนาประมาณสัก สามถึงสี่ มิลวางไว้ รองไว้ด้านใต้นะครับกันกระแทก แบตเตอรี่ทุกก้อนที่จะเอามาต่อเข้าด้วยกันจะต้องผ่านการ balance นะครับการ balance ก็คือการทำให้ไฟ แต่ละก้อนมันเท่ากันครับเพื่อที่จะเวลาชาร์จแล้วทุกก้อนได้เต็มพร้อมกันไม่เช่นนั้นแล้วก้อนที่มีไฟมากกว่าจะเต็มก่อนแล้วจะทำให้ บี เอ็ม เอส เนี่ยตัด การชาร์จทั้งๆที่ก้อนอื่นยังไม่เต็มเอามาใส่เลยนะครับ ใส่โดยให้สลับขั้วบวกลบกันครับ ผมติดเทปโฟมเทปหรือว่าเป็นเทปกาวสองหน้าไว้ตรงมุม เพื่อให้มันมีช่องว่างนิดหนึ่ง พอใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างนิดหนึ่งนะครับแบบนี้ นี่แล้วก็วิธีการใส่ก็คือสลับขั้วกันนะขั้วใหญ่ใหญ่ๆแบบนี้ขั้วลบอันนี้คือขั้วบวกนะครับฝั่งนี้ก็บวก ลบแล้วผมก็ใช้บัตรบาร์บัตรบาร์ผมเอาอ่า เอาท่อหดนะครับมาใส่ไว้หน่อยตรงกลางเพื่อว่า เวลาเผลอเอาประแจไขควงไปวางพาดมันจะได้ไม่ไม่ช็อตนะครับถ้าเป็นบัตรบาร์จริงเดิมๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้ สายของ บี เอ็ม เอส เนี่ยจะมี จะมีเขียนเอาไว้ว่าขั้วไหนเอาไปต่ออะไรนะครับอันนี้ ตรงนี้จะเขียนว่าไปต่อขั้วลบแล้วก็อันนี้ไปต่อขั้วบวกแบตที่หนึ่งขั้วบวกแบตที่สองขั้วบวกแบตก้อนที่สามนะครับมีแค่นี้นะครับสำหรับ บี เอ็ม เอส ที่เป็น สาม เอส หรือว่าใช้กับสามเซลล์ส่วนสายขั้วลบจะมาต่อเข้าที่ บี เอ็ม เอส ที่เขียนว่า B ลบแล้วก็ ออก จาก บี เอ็ม เอส ที่เขียนว่า P ลบคือเส้นนี้ไปใช้งานส่วนสายบวกเนี่ยเอาออกมาตรงๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ที่ปลายของทั้งสองขั้วนี้มีไฟแล้วนะครับไฟออกมาที่ สิบเอ็ดจุดสองหก นะครับ ผมเปิด Data Sheet ของทางโรงงานนะครับในการชาร์จนะครับ สี่จุดสาม โวลต์ในทางปฏิบัตินะครับเราอาจจะลดลงมานิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ชาร์จได้อย่างสบายๆก็อาจจะที่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ สี่จุดสอง โวลต์ สามก้อนที่อนุกรมกันนะครับมันก็คือ สิบสองจุดหก โวลต์ครับ ตัวนี้มันทำหน้าที่ก็คือ ปรับโวลต์นะครับและก็รักษาระดับโวลต์ ตามที่เราเซตเอาไว้นะครับ ก็ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นั้นอาจจะมา สิบแปด โวลต์ สิบเจ็ด โวลต์เนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องมาผ่านตัวนี้เพื่อที่เราต้องปรับ โวลต์ให้อยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์ ตัวนี้สามารถที่จะคุมแอมป์ด้วยนะครับโดยการปรับสกรูในการชาร์จของผมผมไม่ได้คุมผมกะว่าก็มีเท่าไหร่ปล่อยมาให้หมดนะครับแบตเตอรี่ NMC เนี่ยมันสามารถรับการชาร์จได้ที่ หนึ่ง ซี หนึ่ง ซี ก็คือเท่ากับค่าความจุของมันมันสามารถรับได้ถึง หนึ่งร้อย แอมป์แต่สำหรับในโรงงานเนี่ยเขาทดสอบที่ ศูนย์จุดสามสาม สี่ ก็คือชาร์จที่ สามสิบสาม แอมป์เข้าไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดี กว่าของรถยนต์แบตรถยนต์แบตน้ำตรงที่ว่าแบตน้ำนั้นเราชาร์จได้ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจุดหนึ่ง ซี ของค่าความจุถ้าแบตหนึ่งร้อย แอมป์อาวเนี่ยเราจะชาร์จได้แค่ สิบ แอมป์ ตอนนี้เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่ง แสงสว่างก็ส่องเต็มที่แล้วนะครับ เสียงจะมีการแทรกเป็นช่วงๆครับ เพราะว่าตรงนี้มีปั๊มน้ำที่ทำงานอัตโนมัติอยู่ โวลต์ที่มาจากแผงโซล่าเซลล์เนี่ยก็คือ ยี่สิบ โวลต์ เป็นโวลต์ลอย โวลต์ที่ ยังไม่ได้ผ่านโหลดหรือว่ายังไม่ได้เอาไปใช้ไปชาร์จไฟ ไฟที่แบตเตอรี่วัดได้ สิบเอ็ด จุดหนึ่ง ไฟ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยมันมาใช้งานกับ ระบบ สิบสอง โวลต์ได้ อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วว่าอุปกรณ์ สิบสอง โวลต์ มันสามารถรับต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ก็ทำงานนะครับ อย่างอันนี้เป็นหัวแรง สิบสอง โวลต์ ตะกั่วละลายนะครับ ไฟ แผงโซลาร์เซลล์แต่ละแผงจะผลิตแอมป์มาที่ประมาณ ห้า แอมป์ คือสเปคมัน หก แอมป์ แต่ว่าสภาวะที่แสงดวงอาทิตย์ไม่ได้สาดตั้งฉากเนี่ยมันก็ได้ประมาณ ห้า แอมป์ ผมเอามา ขนานนะครับ มาต่อเป็นเป็น Y แบบนี้นะครับ ต่อขนาน สองแผงก็ควรจะได้ เก้า แอมป์ หรือว่า สิบ แอมป์ ไฟจากโซลาร์เซลล์ประมาณ สิบแปด โวลต์ หรือว่า ยี่สิบ โวลต์ ณ ขณะนี้เนี่ยก็ถูกลด ลงถูกปรับให้อยู่ที่ สิบสองจุดหก ด้วย Buck convertor สายลบไปเข้าที่ P ลบ บี เอ็ม เอส ออกจาก บี เอ็ม เอส ก็เป็น B ลบไปเข้าขั้วลบของ ของชุดนี้นะครับ ส่วนบวก สายบวก ที่ออกจาก Buck convertor ก็ไปต่อกับของแบตเตอรี่ที่เราประกอบขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่ว่าผมเอามาผ่านโวลต์มิเตอร์กับแอมมิเตอร์เพื่อจะได้เห็นตัวเลขเห็นข้อมูลเวลาผมทดลองครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการต่อสาย เมื่อต่อสายเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าแอมมิเตอร์เนี่ยขึ้นมาที่ประมาณ เก้า แอมป์ครึ่งนะครับ ก็คือเป็นแอมป์ของแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตได้นะครับ ชาร์จลงไปทั้งหมดเลย โวลต์อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์ จากเดิมโวลต์ที่แบตเตอรี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มันก็ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าถามว่าแล้ว control charger แบบนี้จะสามารถชาร์จแบตลิเธียมได้หรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เขาจะออกแบบไว้ใช้กับแบบตะกั่วกรด ซึ่ง ตัว หยุดชาร์จมันต้องขึ้นไป สิบสี่จุดสี่ ซึ่งมัน over มันจะสร้างปัญหานะครับ ถึงแม้บางรุ่นเราเซตได้ก็ตาม แต่ว่าค่าที่เราเซตเนี่ยอาจจะ หายอาจจะ reset กลับเป็นค่าของที่โรงงานเขาตั้งมา ตอนนั้นก็จะเกิดปัญหาครับ แล้วก็ยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ บี เอ็ม เอส ตัดขึ้นมานะครับ มันจะไม่มีไฟไปเลี้ยง แล้วทำให้ไฟจากโซลาร์เซลล์เข้าไปเพียวๆเนี่ยตัวมันจะเสียนะครับ ไฟออกที่เป็นไฟบวกเราก็ไปต่อจากแบตเตอรี่โดยตรงได้เลยนะครับ เพราะว่า บี เอ็ม เอส นั้นผ่านแค่ขั้วลบอย่างเดียวนะครับ เวลาตัดไฟก็จะตัดสายลบออกครับ เราต้องต่อหลังจาก บี เอ็ม เอส นะครับ เราต่อจากขั้วที่เขียนว่า P ลบ คือเส้นนี้ไปใช้งาน เมื่อสักครู่ผมไปเช็คมาแรงดันที่แบตเตอรี่ขึ้นเป็น สิบสองจุดสอง โวลต์แล้วครับ ก็เชื่อว่าอีกประมาณสัก สอง ชั่วโมงน่าจะเต็ม ท่านอาจจะสงสัยว่า แบตเตอรี่ตั้ง หนึ่งร้อย แอมป์อาวร์ ทำไมผมชาร์จ เก้า แอมป์ไม่กี่ชั่วโมงก็เต็ม ก็เป็นเพราะว่ามันไม่ได้ ชาร์จมาจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือมันมีไฟอยู่บ้างแล้วนะครับ ก็ไม่กี่ชั่วโมงก็น่าจะเต็ม พอ แรงดันขึ้นถึง สิบสองจุดหก เนี่ย มันจะเท่ากับแรงดันที่ Buck convertor ส่งมานะครับ ก็มันจะไม่เกิดการไหล ไม่เกิดการชาร์จ แต่ถ้า Buck convertor ทำงานผิดพลาดเมื่อไหร่ ส่งไฟ สิบแปด โวลต์มา หรือว่า ยี่สิบ โวลต์ ทาง บี เอ็ม เอส ก็จะเป็นตัวดักอีกทีหนึ่ง ก็จะทำให้ ไม่มีการชาร์จนะครับ เรียกว่าเป็นการป้องกันสอง สองขั้นเลยนะครับ บี เอ็ม เอส ที่ใช้ก็คือขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ แล้วก็ Buck convertor ที่ใช้นั่น ยี่สิบ แอมป์ นะครับ อุปกรณ์ในคลิปนี้บางอย่างผมสั่งใน Lazada แต่บางอย่างนั้นมีเพื่อนๆส่งมาให้นะครับ อย่าง บี เอ็ม เอส นะครับ คุณต้นส่งมาให้ คุณต้นยังส่งของมาให้อีกตั้งเยอะแยะนะครับ เป็น ตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที Charger นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวเล็กนิดเดียว มัน มันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมค่อย ทำคลิปรีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นอุปกรณ์ที่ต่อพัดลม แล้วทำให้พัดลมธรรมดากลายเป็นพัดลมที่มีรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็ขอบคุณคุณต้นไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ คุณคุณนาวจิรวัฒน์นะครับ ที่อยู่ที่เชียงใหม่ ก็ส่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวก Buck convertor หรือว่าโวลต์มิเตอร์ ขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในคลิปในวันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ใน Lazada นะครับ มีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ ยิ่งถ้าเป็นวันที่ สอง เดือน สอง ก็จะมีโปรโมชั่น ซึ่งราคาก็จะถูกกว่าปกติครับ วิดีโอในตอนต่อต่อไปของผมก็ยังคงศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะแบตเตอรี่ชนิดลิเธียม NMC ที่กำลังได้รับความนิยมณขณะนี้นะครับ ว่ามีประสิทธิภาพดีจริงหรือเปล่าดีแค่ไหน ท่านที่ศึกษาหาข้อมูลเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืม คลิกติดตามในช่อง YouTube ก็คลิกติดตามแล้วก็คลิกกระดิ่งเพื่อไปเตือนในโทรศัพท์มือถือของท่าน ใน Facebook ท่านก็คลิกไลค์คลิกแชร์ด้วยนะครับ ผมนำเสนอคลิปแนวนี้ทุกสัปดาห์นะครับ สม่ำเสมอ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ